สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo ก่อนอื่นก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับทางช่องก่อนนะครับ สวัสดีครับพบกับช่อง Tampaidoo วันนี้ แอด จี เจ ไม่อยู่นะครับ วันนี้ จะลองแอบแกะ หมึกกรุบของ แอด จี เจ ดูนะครับ ขนมยอดฮิตของเด็กยุคนี้นะครับว่าจะมีอะไรดี เรามีสามอย่างให้เลือกสำหรับคนยุค เก้าสิบ แปดสิบ เจ็ดสิบ ครับมี ถั่วลายเสือนะครับ แล้วก็เรสเต็ก original ดูซิว่าแอด จะชอบอะไรแอบดูของแอด จี เจ ก่อนนะครับ ว่ามันจะอร่อยไหม ซื้อมาเหมาวันเกิดนะครับ แหมเดี๋ยวเราแกะดูกันเลย เดี๋ยวต้องฉีกกันนะครับ ฉีกแบบนี้ออกมาฟ้าบ มันคืออะไรเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้กินนะครับเด็กชอบไอ้ โอ้หล่นนะครับเอาเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ โอ้ยมันคืออะไรนิ่มๆนะครับ จะลองชิมดูนะครับ อืม เป็นเส้น จะลองชิมดูก่อนนะครับ อืม เป็นเหมือน เส้นแข็งๆนุ่มๆเผ็ดๆจะแปลก เด็กไม่กินข้าวกินอันนี้ได้ไงเนี่ย อืม รสชาติเผ็ด เผ็ดลิ้นเลยนะครับ นี่คืออะไรไม่รู้เนี่ย แอบมาดูนะครับเด็กรุ่นใหม่ชอบกินหากินยากเนาะ เป็นปลาหมึกเหรอครับ ว้า สำหรับเด็กยุคเก้าสิบนี่ ไม่ไหว อร่อยวัยเด็กครับนี่อันนี้ดีกว่าดีที่สุด จะได้แตกดีกว่า อร่อย หมึกกรุบของเด็กก็โอเคนะครับเผ็ด เผ็ดจริงครับ สำหรับผู้ใหญ่ยังเผ็ดเลย กินถั่วลายเสือต่อดีกว่า สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านกด Super Thanks
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Tampaidoo ด้วยครับ